เป้าและไปไม่ถึงเป้าสักทีเนี่ย นิชาอยากให้นิมาลองอาที่นิชาทำนะคือนิชาทำลองทำมาแล้วได้ผลปกตินิชาจะเป็นคนไม่ตั้งเป้าอะค่ะไม่เคยตั้งเป้า ตั้งแต่เรียนรู้การตั้งเป้าก็เลยลองตั้งเป้าดู แล้วก็ทำได้สำเร็จจริงๆอ่ะ คือได้จริงๆอ่ะมันมหัศจรรย์มากอยากให้ทุกคนลองดูค่ะ คือโฟกัสนะคะโฟงานที่นิชาโฟกัสจริงๆ คือนิชาไม่เข้า Facebook เลยสิบวันไม่ไม่คือไม่โพสต์ไม่ไปติดตามข่าวไม่อะไรทั้งนั้น คือโฟกัสแต่งานที่นิชาทำว่าทำยังไง งานตัวไหนที่จะทำให้นิชาถึงเป้าและนิชาก็โฟกัสในทรีทเมนท์ที่ราคาสูง และนิชาก็ทำได้สำเร็จภายใน สิบสอง วัน นิชาทำได้ทุกคนก็ต้องทำได้ เพราะฉะนั้นให้ไปตั้งเป้าไว้นะคะ แล้วก็โฟกัสเฉพาะเส้นทางที่จะทำให้เราถึงเป้า อะไรที่ไม่ใช่เส้นทางที่ไปถึงเป้า อย่าไปสนใจ อย่าไปสนใจเลยทิ้งมันเลยโอเคไหมคะ นิชาก็ขอให้ทุกคนสมหวัง ตามเป้าที่ตั้งไว้นะคะ ให้ทะลุเป้ากันทุกคน นิชาทำได้ ทุกคนก็ทำได้ลองไปทำดูนะคะ นิชาก็ขอให้ทุกคนโชคดี ประสบความสำเร็จทางด้านการงานการเงินและความรักนะคะ นิชาจะมาแชร์ประสบการณ์ดีๆในคลิปหน้าต่อไปค่ะ